ส่วนของถนนพระรามสองกันดีกว่านะครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านรองนายกนะครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็มีการชี้แจงกรณีที่มีความกังวลถึงการปิดพื้นที่ก่อสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของโครงการมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ตอนที่ เจ็ด บนถนนพระรามสอง คือมันมีภาพข่าวออกมาว่าพระรามสองเนี่ยปิดหรือเปล่า
ครับ
นะครับ มีการปิดไม่ให้คนเดินทางแล้วแบบบางทีอาจจะเป็นการที่ทำให้คนที่เดินทางในเส้นทางนั้นเนี่ยไม่สะดวกไหมนะครับ
อือ ๆ ๆ
ตรงนี้ท่านรองนายกพิพัฒน์ก็ออกมาแถลงชี้แจงกรณีนี้นะครับ โดยย้ำว่าไม่ได้เป็นการปิดถนนพระรามสองนะครับ ไม่ได้เป็นการปิดทั้งเส้นแบบถาวร หรือว่าผลักภาระไปให้ประชาชนต้องเผชิญกับปัญหารถติดโดยไม่จำเป็นนะครับ ซึ่งในแนวทางนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงคมนาคมเองนะครับ ปิดเฉพาะจุดเท่านั้นที่จำเป็นจะต้องมีการเร่งปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการก่อสร้างที่เกิดความเสียหาย ในส่วนนี้ก็จะมีการซ่อมแซม และก็เรียกว่าเป็นการฟื้นฟูตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็จะลดผลกระทบให้กับประชาชนน้อยที่สุดด้วยยืนยันนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีนโยบายเอื้อประโยชน์ต่อผู้รับเหมาที่ประมาทเลินเล่อ ส่วนบทลงโทษทางกฎหมาย หรือว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการพิจารณาการขึ้นบัญชีดำหรือว่าแบ็คลิสต์นั้นนะครับ ยังคงต้องเดินหน้าอย่างเฉียบขาด และจะไม่ยอมให้มีความเสี่ยงในการทำงานกระทบต่อประชาชนอีกนะครับ อันนี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่เห็นความคืบหน้านะ
ครับ ครับ
ว่าจะมีการยกเลิกสัญญาหรือยังไงว่ามีการออกมาแถลงอย่างชัดเจน
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอมีข่าวดราม่าว่าเออปิดถนนพระรามสองทั้งเส้นเนี่ยทางคมนาคมก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้วปิดแค่บางส่วนเท่านั้น
ครับ